เดี๋ยวบ่าวต้นดอกนึง
คนแง่โอ้มองเดียวกันเหมือนกัน
คนแง่มองเดียวกัน
นี่ครับ
ย่างไปย่างมากกับบ่พอ หมุนพี่น้อง
นี่ครับ
ทั้งสองบาวหมุน หมุนมาบ่หมุนครับ
หมุนครับ เพื่อ FC เพื่อพี่น้องโอ้เห็ดได้เบิร์ด
ครับ
คือดอกเห็ด
ได้หรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขคนครับวันนี้ก็พ่อกับบ่าวพุ่มกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ
ครับผม
วันนี้เฮามาหยังบ่าวต้น
มาหาเก็บเห็ดยูคาพี่น้อง
มื้อนี้เฮาบ่ได้เข้าป่าครับพี่น้อง
ครับ
มาหาเห็ดข้างบ้านครับเห็ดยูคาที่ว่าคือเจ้าปลูกไว้ครับพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
เฮาบ่ต้องไปหาไก่ครับบ่ต้องไปแย่งกับไผแย่ป่าใหม่ครับ
พี่น้อง
บ่พอมั้งหั่น
โอ้
เอาเห็ดผึ้งก่อน
เห็ดผึ่งครับนี่ครับ
เห็ดผึ้ง เดี๋ยว
นี่จะเห็ดผึ่งขมเหรอพี่น้อง
ส่วนตอนนี้ ประมาณช่วง
เพียงมั้งมาพุ่ม
แม่น
นะครับ
ใส่ละดอกนึงบ่ต้น
ตอนนั้นมันเถาแล้วทำเถอะนี่ครับ ผึ่งขมครับ
ด อกเห็ดมันก็สิบ่สวงบ่ซื่นเนาะ
นี่
มันร้อน
ห่อนแต่คนยังนี่อยู่
เปลี่ยนป่าใหม่ครับพี่น้องมื้อหันเห็ดยูคาได้บ่หลายครับ
มันมีค่ายไหนที่6-7 ดอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้ 6-7 ดอกเลยครับ
บ่ท่านเขา
นะ ส่องไปน้ำสองบาวเช่นเคยครับพี่น้อง ขอให้มันหมานครับ แต่ละบ่าวเห็ดหยัง เห็ดเผิ่งหยัง
เห็ดถึงแนวเก่านี่แหละมองละดอกสองดอก
เห็ดเผิ่ง
นี่ตัว
เห็ดเผิ่งดำเนาะคือเจ้าเอิ้น
ดำ
มองมาดอกสองดอกพี่น้อง
ครับ
ช่วงนี้ไม่ได้เห็ดเผิ่งออกเนาะบ่าวต้นเนาะ
แมน
เห็ดอื่น
ฝนยังไม่ทันได้นำ
เห็ดละโงกเห็ดหยังบ่มีเลย คุณบ่าวต้นฟังคุณ
พูดละ
แนะนำไป
ฟังมือดีๆ มองได้แล้วพุ่มน้ำเบิ้ง
ที่บ่าวต้น นี่เด้
เป็นหยัง
เห็ดเผิ่ง
โอ้
นี่ดอกนึง
เห็ดผึ่ง
แม่
อ๋อ
เห็ดเผิ่งขมแต่คือ
เห็ดผึ่งอยู่ข้า
แม่นบ่
คือจังเห็ดผึ่งอยู่ข้าเด้
เห็ดเผิ่งอยู่ข้าว
คืออยู่ซื่อๆแต่บ่แม่นดอก
บ่แม่นเนาะ
เห็ดผึ่งขมมันล่ะ ส่วนมากไม่ได้เห็ดผึ่งขมป้านี่
เดี๋ยวพี่น้องหาไปนำกัน
นี่ซ้ำนี่บ่
มีซ้ำนั่นน่ะบ่าวต้น
ฟังมือให้ดี
อันนี้ไม่มีหลายกว่านี้บ่ได้ดอก
คนก็มาเก็บด้วยกันแล้วเนาะ
แม่น
พี่เด้
ไส เราพุ่งกับพ่อคือกันบ่
พ่ออยู่ไหน
นี่ล่ะ
หาเว้า
มีตาหลังนี่
เออ
<laughs> พอได้แกงเนาะบ่าวต้นเนาะ
ข้าวเด็กแกงครับ
ครับพอได้แกงพี่น้อง <laughs> มอนว่าตอนนี้พอได้แกง <laughs> เฮ็ดหยังบ่าวต้น
เห็ดผึ้งแง่ มีดอกเดียว
นี่ครับ เห็ดขมคนละแบบเลยครับ
ครับ มีแต่เห็นผมแต่มันซื้อเอิ่นต่างกัน
แม่น นี่บ่าวต้นมันแห้งดอกมันแห้ง
เออนี่
แม่นบ่ มันแห้ง
แมนผึ้งแง่
คือมีหน่อยแต่บ่าวต้น
แต่ว่าเก็บแล้วมั้งเช้า
กำลังขึ้นนะบ่าวต้นเนาะ
เห็ดเผิ่งหวาน
ที่เพิ่งอย่างแน่น่ะ
อันนี้เห็ดเผิ่งหวาน เล็กดี
หมองเดียวกันครับพี่น้องแต่ว่ายังออกมาจังหน่อย
มาข้าวหนึ่ง
โอ้ นี่นะเป็นแง่บ้าต้น
นี่เห็ดเผิ่งแง่
นี่กำลังออกไหมพี่น้อง ตาจะอ่อนพี่น้อง
เป็นไร
โอ้
สามดอกครับนี่บ่
สามดอกว่าต้น
แง่สามดอก
ออกมาเด้อร้องมันแดงเด้อ
โอ้นี่ดอกนึง
ไหน มันดอกหน่อยเนาะ
ดอกน้อย
โอ้แต่ได้หาเห็ดนี่ มันแท้ๆเด้อพี่น้องที่แรกขี่รถมานี่โอ้ยางฮ้อน
มัน
แต่พ่อดอกเห็ดเนี่ยโอ้สบายพี่น้อง
สบายแล้วในป่ามันก็หอม
แม่น เบิ่งเด้อ skill การหาเห็ดบ่าวต้นเซียนบ่าวต้นเลยครับเอิ้นบางทีเด้อครับ เพิ่นหาเห็ด มันพี่น้อง
ถ้าสองซองก็ใช่ไหม บ่ซองเข้าไปถึงก็เห็นมัน
เห็นหรือเปล่านี่ดอกหนึงบ่าวต้น
เห็ดผึ้งแง่
ไม่ถึงแง่
มันสิออกอีก นี่นะ
นี่ดอกเดียวมองก็ดอกสองดอก พูดมาต้นดอกนึง โอ้ นี่จะบ่าวพุ่มพอ
โอ้ย มีแต่ดอกคือเจ้าของนะพี่น้องนะ
<laughs> โมแมนเด้อ เมื่อวานว่าพุ่มเตียง
เนี่ยมึงดี
อ่ะซองซอยสองเบาครับพี่น้อง สองเบากะสีตาลายเนี่ยจังหน่อยนะ ไหนล่ะ เฮ็ดหยังบ่ต้น
อย่างเงี้ย
โอ้ ตรงนี้พี่น้อง
ครับ
ปะนะ ปึ๊บ
ไปหาทางขุนมาพี่
อ่ะนั่นๆบ้าต้นเฮ็ดนะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ เฮ็ดต้นแง่ดอกนึงครับพี่น้อง เอามาดอกสองดอกนั่นแหละ ต้นละบ้าต้น โอ้ ดอกนี้ต้นละบ้าต้น นะ
ยังไงอยู่ครับนั่น
โอ้ ย
คันพ่อดอกนึงมันต้องมีอีกเด้
แม่นมันออกเป็นมูนะ
หาช่วยกันนะ
ดินบ่เป็นตาออกก็ออกพี่น้องโอ้ย
พี่
มันเป็นตัวออกก็ออกครับ
ครับ ต้องมีอีก
เห็นอยู่บ่าวต้น เห็นบ่ อีหยังเห็นหยัง
แง่คือกัน
เห็นบ่
เห็ดผึ้งแง่ ต้องมีอีก
<laughs> โอ้ยเสกเอาบ่บ่าวต้น
แม่มันต้องมีอีกมันบ่มีซ้ำนี่ เพราะว่ามันออกเป็นหมู่
แย่งซอยสองบาทพี่น้อง
มาพูด
ฮะ เออ พี่ นะ โอ้ ว่าต้นจะปีก็ได้
โอ้ย
ช่วงนี้มันก็สิปาดขาหยางกันบ่ต้น
สองดอก
มันห่อนไหม
ครับ ต้องมีอีก
หายก็เพิ่นเสกได้เด้นะ
เอาอีดี มันออกเป็นหมู่ไง
ก็แปลว่าคนบ่พอมาเศร้านี่ เห็นบ่ บ่หันก็บ่เห็นบ่บ่ต้นมันอยู่นะ
เป็นไร กินมีอีกบ่
เดี๋ยวก็แกงเลยพี่น้อง ยางอ้อมซ้ายอ้อมขวากับพ่อครับพี่น้อง
นี่ล่ะดอกงามเลย
นี่บ่บ่ต้น เสกมาเบิ่งกันนะ
เป็นยังไง
เห็นที่ข้าบ่ต้น
อ๋อนี่ต้นด้วยค่ะ
แม่นบ่ ระวังมันแดงเด้
มีดอกเดียวแข็งๆเลย
แม่น
แม่นบ่
แม่น
หาเบิ่งนี่ดี
ไม่เชื่อบาพุ่มอยู่ที่เชื่อฟ้า
บ่เห็นบ่เขาว่าเสื้อผ้าเสื้ออันนี้ดีกว่า
นี่พี่น้องให้เพิ่ง เสร็จแล้วบ่าวต้น เห็ดผึ้งอีหยัง
เห็ดผึ้งขาวมั้ง
เห็ดผึ้งขะนาง
แม่นบ่
แม่น ขาขาวดิเขาเอิ้นขะนาง แต่ขาผู้ชายเขาเอิ้นขาหยัง ขาดำ <laughs> บ่ต้นเห็ดผึ้ง
สี่ดอก
ห้าดอก
ครับ กำลังดอกงาม
กำลังออกดอกงามๆพี่น้อง
ขาขาวขาว
มันแล้วแต่พื้นที่เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
ดอกใหญ่ดอกน้อย เป็นบ่าวต้นข้างใน พี่ นี่ เห็นบ่
อ๋อนี่ครับ
เออมดแดง
หาดอกครับนี่
หาดอกครับพี่น้อง นี่ข้างมดแดง
ดอกมันง่ายไปไหนนะ
ดอกน้อยๆนี่โอ้ย คำละอัน มุมบับมุมบับเนาะดอกละคำดอกละคำ
ดอกละค่ำดอกละค่ำเลย คูณ
ซ่อมเบิ่งพี่น้องซ่อมเบิ่งไปเรื่อยครับ
มาบ้าต้นเก็บเลย ต้องถามมันซะ
มัน ดอกคือใบไม้
ให้เสื้อมันไว้
เสื้อมันพี่น้อง
เสื้อเห็ด
เฮ้ย
คิดว่า นี่ครับนี่มองเดียวนี่
เหม็นมุกบาวพุ่ม
เอาน้ำพี่ก่อน
ดอกหน่อยได้แกงแซ่บครับพี่น้อง
อ๋อ
รสชาติหวาน
กึดกึดกึดแล้วเหรอนี่
แม่น
จะหวานจะขมดอกเห็ดตัวนี้ นี่ครับ
อย่าว่าได้บ่าวต้นบ่เคยกิน
เคยกินอยู่
เฮ็ดถึงทั่วไปเลยล่ะบ่าวต้น
แมน
ให้ละดอกนึง
พูดตั้งพุ่น
สองดอกก็บ่าวต้น นี่ดอกนึง
ดอกน้อยนะ
สามดอก นั่น
นู่นก็สองดอก
มันเป็นอุ้มมันของบ่าวต้น
มันมาเกิดน้ำต้นอันนี้ไหม ต้นไอ้ต้นเม็ก
จริง
มันอยู่น้ำต้นเม็ก
สะอ่อนเนาะพี่น้อง พูดอะ มาข้าวเดียว ขนาดมารุ่นเขา เห็นแง่พี่น้อง
บ่แม่น
เป็นชนะ ย่างไก่เติบ
มีเฮ็ดล็อกเพิ่งบ่มีเนี่ย
ได้ อยู่หลอกเทิงบ่มี
ล็อกใต้มันก็ได้เก็บอยู่นี่ ยางขึ้นมาล็อก ยางมันล็อกใต้มันมา
แม่นบ่เบา
มันก็ยังได้พออยู่ อ๋อดูสองดอก
บ่ต้นพ่อเฮ็ดพี่น้อง
มีล็อกเพิ่งบ่มีเลย
ใส่
ทั้งนี้ทั้งที่
เฮ็ดหยังบ่ต้น
เฮ็ดเถิง
เฮ็ดผึ้งนี่หยัง
เฮ็ดเถิงดำเท่านี้ล่ะ
เฮ็ดผึ้งดำ
นี่หลายนี่
โอ้
โอ้ย
ให้โอ้หลายพี่น้อง โอ้แตกเฮ็ด
ครับ เอามือมาตาถือในมาพุ่ง ต้องซองดีๆนะพี่น้อง
เนี่ยมันดำ เอามาเข้าต้น มาไว้ดีเฮ้ย ได้ละ โอ้นั่นมันตกบ้าต้น
ไหน
นี่
โอ้ย
โอ้ย บอกว่าเอาไว้ดี เอาผมเสียลน เห็นบ่
ทางนี้ซองดีๆก่อนไปทางพุ่นนี่
ไปฟังคุณ เอาบาต้นเอาไปใส่กระตา เห็ดผึ้งดำ พี่น้อง
มันได้ที่ไป
นี่ครับ
นะครับ มดแดง มดแดงกับมักไม่ว่ามักแต่คน
บ่กินดอกเห็ดก็ได้ เอาใส่กระตาก่อนบักกระไดบาต้นมันเต็มนี่ โอ้
เสื้อมันเห็นไหม
เสื้อเห็ด
เสื้อเห็ด
เห็นบ้าพุ่มเห็นไหมล่ะ สองดอกมาบ้าต้น
แมน
กำลังเป็นตุ่มเนาะอากาศเอา
สามดอก มาสี่ดอก
ที่จังฝนกำลังสิตก
บ่แน่เด้อพี่ นี่ดอกนึง เอาเบิด
ก็เห็นเนาะบ่าวต้นก็ได้
ตาดีเนาะ นี่ครับ
ถือว่ามันพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆครับ มันเกือบโดดลงไป มันก็จังหน่อยๆนี่แต่ว่ากระตา
ดอกดำ
มันหลาย
ต้องซองดีๆ นี่ครับ เห็ดผึ้งดำสมชื่อของเขาอยู่ดอก
รสชาตินี่ไหนบ่าวต้น
อันเห็ดผึ้งดำนี่ครับ
อู้เป็นงูเลยบ่าวต้น
เอาดอกพี่ก่อน
ได้หรอ
เป็นดอกดำ เนี่ยมองเห็น
โอ้ย หมุนพี่น้อง
ครับ
สองบาหมุน
หมุน
มันมาบ่หมุนครับ
เพื่อ FC เพื่อพี่น้องโอ้เห็นได้เบิด
ครับ
คือดอกเห็ด
ได้หรอ
นี่ครับ นี่ดอกงามๆมดแดง นี่ครับ
เห็ดเต็มไม้เต็ม
ที่ละ
แล้วไปใส่ตา
อ่ะไปใส่ตาเลยมาพูด
โอ้ยมันสีเหี่ยม ต้องใส่ดีไป
เดี๋ยวมันสีหานะสีหา
เอาใส่ตาครับพี่น้อง โอ้เบิ่งสิล่ะพี่น้องครับ สวยงามครับ เจอบ่บ่ต้น เห็น
ยังพันพออยู่
อยู่บ่
ไม่ทันละ
เห็นหยังมาต้น
เพิ่งหวาน หมูสาวได้ไปแล้วดอกหนึ่ง
นี่เพิ่งหวานบ่
แม่น เอาหุ้มถือตายนะ
ครับผม เห็นแล้วบ่ต้นดอกเห็ด
นี่ดอกนึง
ดอกใหญ่เนาะ ตัวนี้
หมดแดง
แม่นได้เพิ่นไปไก่ห้างมัน แล้วไปกันพี่น้อง ว่าต้นพ่อเห็ด แปลงกันหาคนละหม่องเลยครับ พอบ่าวต้นพ่อว่าพุ่มกับสิเฝ้าแลนมา แล้วบ่าวต้น ก็ดอก
ดอกหนึ่ง
แลนมาตั้งไก่พ่อดอก
เห็ดผึ้งดำ มันพ่อดอกนึงมันก็ต้องมีงู
นี่มูแท้มาต้น
เขาเจ้าก็เก็บไปแล้วละนี่มันขึ้นไหม
ระวังมดแดงครับมาต้น
มันอาจจะขึ้นไหมเนี่ย
แม่น สองดอก
หากันก่อนนะพี่น้องเด้อ มันไม่ดี ทำหนึ่งกับหกขวดใบไม้ไปเลย
แต่ที่ฉันที่เอิ้นป้าบอกว่าต้น
มันปิดดอกเห็ดมิดเบิด
เห็นหรอ ไม่ถึงหวานพี่น้อง
มันก็ต้องออกเห็ดผึ้งหวานกันเลยนะ
ไม่สองดอกข้างล่างเลยจ้ะ
โอ้หมดแดง
พอจักดอกบ่ต้น
สองดอก
เห็ดหมึกตอง
เห็ดเพิง อันดำนี่ละมั้ง
ให้พึ่งดำธรรมดา ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ยแม่นอยู่เพิ่งดอกน้อย
สองนึง
เดี๋ยวตะเบีย
มันขึ้นเพราะเหมือนเช้าเขาจะมาเก็บไปแล้ว
พี่น้อง ที่เจ้ามาเก็บไปแล้วครับ ถ้ามันไผเขาป่านี่เนาะบาตอนเนาะ
อันนี้มันก็ขึ้นใหม่ละ
บ่ แม่นมีแต่พวกผมเนี่ย
อันนี้มันก็ขึ้นมาน้ำฝนมันกระดองขึ้นไง
นี่บาต้นให้เพิ่งแย่ แม่นบ่ล่ะ นี่ โอ้บ่แม่นให้เพิ่งดำบาต้น
เห็ดผึ้งดำ
ให้เพิ่งดำ สองดอก มันต้องออกเป็นหมู่ได้บ่ต้น
นี่เห็นเลยแต่ว่าเขาเก็บไปแล้วเพราะว่านี่มันดอกไง
แม่น บ่ต้นก็ได้อยู่พุ่นบ่ดอกหนึ่ง
ได้หุ่นดอกนึง
พูนบ่าวต้นดอกหนึงอะครับต้นนี้ดอกขาว
อันไหนเห็ดผึ้งแง่
แม่นแม่นเอาเห็ดดอกนี้ก่อน
ดอกนี้กัน เห็ดผึ้งยัง
เห็ดผึ้งเขา ดอกขาว
ตัวนี้เห็ดผึ้งแง่ ที่มีอยู่ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวนะพี่น้อง
มา มันต้องมีหมู่นะคุณ
แม่นบ่
ไม่ วายเห็ดผึ้งแง่บ่ดอกเดียวนะ
ได้ละบ่าวต้น มีจักดอก
เดี๋ยว ไม่
โอ้โอ้โอ้ สองดอก
สองดอก บ้า มันต้องมีอีกเหรอวะ มดแดงจะเป็นกัด
บ่กัดบ่าวภูมิไหมล่ะ
บ้าต้นมนนี้แล้วนี่
<laughs> บ่าวภูมิกับหมุนคือกันแหม พี่บ่าวต้นดอกนึง พี่ อ่ะบ่าวต้นเก็บนะมีสองดอก
นี่ดอกที่สาม ดอกที่สี่โอ้ยังไม่เหลือพี่
อืม
นี่ สี่ดอกแล้ว อันนี้ถึงเนี่ยวันนี้เขาได้หลายเลย
นี่ มีดอกเดียวมั้ยบ่าวต้น
สองดอก
เอ๊ะ มีสองดอก ดอกว่าใหญ่เนาะปลานี่เนาะ ปลาปีก่อนเข้าไปมันจะดอกใหญ่
เนี่ยหามันดีปัง มันพอสองดอกแล้ว พอสองดอกแล้วมันตรงนี้ เข้ามาบ่มีบ่แม่น พูดหาไปทางฝุ่นมาพูด
นั่นๆมาต้นดอกนึง
เดี๋ยวบ่มันต้องมี ดอกเดียวเท่านั้นบ่
แม่น
ต้องมีอีก
ขายก็วันเสกได้
อ๋ออีหลี
กำลังไปจีหน่อยพี่น้อง
โอ้สันเห็นแล้วเอาอย่างเดียว
<laughs> สิเอาไปยังดอกน้อยๆนึง
ใส่หมูมัน นี่ มันนั่งขึ้นไหม
สงสัยมื้ออื่นเขาต้องมาแต่เช้าบ่าวต้น
มาปกติเท่านั้นละ
มาปกติเนาะ เบิ่งกันนะบ่าวภูมิซองเบิ่งทางที ให้พี่น้องซอยซอง มีบ่าวต้นเฮ็ดเพิ่งแง่
มันต้องมีอีกเห็นผลเห็นผลไง
แม่น มันออกเป็นหมู่เนาะ
แม่น ยังบ่มีมันต้องมีสามสี่ดอก โอ้ยหมด
หมอบต่ำพี่น้อง
ที่ส่งดำ
ไป
แต่ละ
นั่นเลย
นี่ครับ
มันใหญ่กันอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
ต้องเก็บไปแล้วนั่นมันละ
นั่นน่ะบ่าวต้นดอกนึงสองดอกหนึ่งสอง
นี่หนังนี่สีดำ
นี่ดำ
สองใส่
หนึ่งสอง
นี่ดอกหนึ่ง
นั่นละ
โอ้ย
ได้ละนั่นสามดอก
สามดอก นะครับ ดอกงาม
มีอีกบ่บ่าวต้น
หาเป็นอย่างนี้
โอ้หมานเนาะบ่าวต้นเนาะ
มาอยู่
ขนาดบ้านหลังเขา
เห็นแต่ขา
ไปเลย ดอกง่ายจัง
ง่ายมากเห็นแต่ขามัน
บอกเทื่อละบ่าวต้น บอกเทื่อแล้ว
ขาเห็ด
<laughs> หาเห็ดพี่น้อง
โอ้ยน้ำเกียง เนี่ยก็มีดอกเดียว
หาไปน้ำกันพี่น้อง
ออกมาแม่
สิผ้าทายยาวๆเหรอครับ
ออกมาแม่ โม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 เห็ด
<laughs> โอ้ยพี่น้องบ้านต้นเอิ้นเห็ด
นี่ยิงตีปลายตีน
เฮ้ย เฮ้ยเกิดมันเหยียบ
เห็ดผึ้งดำ
น่าเต็มตาแต่บ้าต้น
โอ้ยดอกใหญ่ในกระไข่
<laughs> สามดอกกับบ้าต้น โอ้ มองนี่คนที่จิว่าเห็นเนาะ
โอ้ย ขาขาดจัง ดึงขึ้นแห้งโหด
ขาขาด เอาเป็นยังพี่น้องแกงกินคือเก่า ได้ปะ
พูดข้างในก็มี ไปตาก่อน
สี่ดอก
พี่ดอกครับ
พี่ห้าดอก
มีดอกนี่อีกเหรอ
นี่ว่าต้นดอกนึง นั่นไง หกดอกเนาะ
มือออกมา
ดอกที่เก็บไม่มีใช่ใช่
พูดดอกหนึ่งข้างในอ่ะคือเนี่ย
ดอกไงเนาะ เกิดดีขนาด เป็นเรื่องพี่น้อง สิผ้าซองมึง ใช่ล่ะ เนื้อเหลือบผมบ่าวพุ่มกับบ่เห็น
นะครับ
เอาตาไปคนมาบ่พุ่ม ได้ละบ่าวต้น
หาดอก
หาดอกบ่
นี่คืออะไรมานะ
เอาไปที่ก็
นี่ครับพี่ดอกหนึ่ง
ดอกที่สองของบ่าวต้น
แม่น
งามเนาะ
ดอกไงต่อ
ใช่
ดอกที่สาม
ดอกที่สี่ดอกที่ห้า โอ้มันเป็นหมู่เลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
สี่ แม่น
หมู่อย่างใหญ่
ห้าดอกที่ละพี่น้อง
ครับ นี่ แปลกหลังใจครับพี่น้อง ไปบ่าวต้นเขาสิออกจากป่าอะไรแม่นบ่
ครับผม
ไปเป็นเห็ด
เห็ดเผิงครับ
โอ้ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับมีแต่เห็ดเผิงนะครับ
ถ้ามันดอกใหญ่นี่บ่าวพุ่ม
โอ้ย
ล้นตาได้ครับพี่น้อง
สองตาบอก็ได้ครับกันดอกง่าย
สองตาบอกก็ได้ครับ
ครับผม
เขาสิกลับบ้านแล้วแม่นบ่บ่าวต้น
แม่นครับ
ป้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ช่วงนี้ จักโมงเหรอบ่าวต้น
น่าจะวันบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละครับ
บ่ายโมงบ่ายสองเหรอครับพี่น้อง
แม่นครับ
ปะบ่าวพุ่มสิไปหาเฮ็ดเวียกต่อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ ฮักได้หน่อยก็ฮักนานๆครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพี่น้องบ้านเฮากลับบ้าน